ยอรอโยเปิด เมื่อกี้ปิด อันนี้เปิดนะคะ เปิดก็คือใช้ใช้คำศัพท์กับประตูนะคะ어디가
아니, 안 가. 오빠 불 더워서.
진짜 나 더워 똑같아
어우, 더워.
ตัวนี้ก็เป็นเปิดประตูนะคะ เปิดประตู
아, 오 빠가 문 열어요.
อืมโอปมุนยอรอย
문, 어, 문 열어요. 문 열었어요.
เอ่อ
문 열을 거예요.
นี่นะคะ อันนี้ใช้กับคำ
문 을 열, 열지 않아 요.
เปิดประตูนะคะ ใช้กับเปิดประตู아우 좋아
시원해요.
시원해요. 시원해 요.
시 원하지 않아요.
โอเคนะคะ ไปต่อ อันนี้เปิดประตูนะคะ ใช้กับเปิดประตู 열어요
음,
เปิด 열었어요 ปิดแล้ว
음.
열 거예요
열 개요.
열게요
음,
เดี๋ยวฉันเปิดเอง 열지 마세요
음,
อย่าเปิด 열지 않아요 ไม่เปิด
음,
열고 싶어요
음,
อยากเปิด 열면 안 돼요 เปิดไม่ได้
음,
열어봐요
음,
ลองเปิดดู โอเคนะคะ จะลองใช้กับคำว่าเปิดประตูนะคะ มุนเหมือนเดิม มุนนะคะ คำนี้เรียกว่ามุน มุน นุล
음,
อันนี้แต่งประโยคนะคะ แต่งประโยคประตู อันนี้ประตูนะคะ ประตู เราเติมข้างหน้านะคะ เราเติมข้างหน้านะคะ แต่งประโยค 문을 열어요
음.
เปิดประตู 문을 열었어요 เปิดประตูแล้ว 문을 열게요 เดี๋ยวฉันเปิดประตูเอง 열을 열지 마세요
문을 열지 마세요.
문 문을 열지 마세요. 다시 오빠. 문을 열지 마세요.
문을
문을
열지 마세요.
열지 마세요.
음,
문을 열지 마세요.
음,
อย่าเปิดประตู 문을 열지 않아요
음,
ไม่ต้องเปิดประตู 문을 열고 싶어요 อยากเปิดประตู
음.
문을 열
열, 열면,
열면 안 돼요
음,
เปิดประตูไม่ได้ 문을 열어봐요
음.
ลองเปิดประตูดู โอเค โอปาเอียกีทาชิ จะให้โอปาพูดนะคะ คนเกาหลีนะคะ จะให้โอปาพูดสำเนียงคนเกาหลี ถ้าฉี่ก็คือพูดอีกครั้ง โอปา
열어요.
열어요
열었어요.
열었어요
열게요.
열게요
열지 마세요.
열지 마세요
열지 않아요.
열지 않아요
열고 싶어요.
열고 싶어요
열면 안 돼요.
열면 안 돼요
열어봐요.
열어봐요 โอเคนะคะ ไปต่อ อันนี้สำเทียงสำเนียงคนเกาหลี <laughs> สำเนียงคนเกาหลี ไปต่อ